ค่ะ
รู้สึกดีใจไหมครับคุณพ่อคุณแม่
ดีใจมากมาก
ตามประวัติศาสตร์นะ
ค่ะ ค่ะ หมู่เก้าบ้านนานะคะค่ะชื่อเสียงไงหมู่เก้าบ้านนาหมด
ไปด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันชื่ออะไรนะครับ
เจอออฟลูก
อ๋อดีใจไหมยายดีใจไหม
ดีใจลูก
น้ำตาเล็ดเลย
น้ำตาเล็ดเลย
เชียร์
สนุกมากเลยค่ะ
แล้วก็เชียร์สนุกมากลุ้นไหมครับลุ้นไหม
ลุ้นมากเลยค่ะ
แล้วก็ดีใจกับน้องไหมครับ
ดีใจที่สุดเลย
ไหนลองแสดงท่าดีใจให้ดูหน่อยท่าดีใจเมื่อกี้กรี๊ดกรี๊ดยังไงกรี๊ดยังไง วันนี้บรรยากาศที่หมู่เก้าบรรยากาศที่หมู่เก้าแบบนี้มันครับรอง
ครับก็โอเค พี่น้อง ชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอ ท่านปลัดท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันครับอะไรก็ชาวบ้าน หมู่ที่เก้าอะไรก็ ชาวตำบลบ้านนาครับวันนี้ร่วมใจเชียร์น้อง น้องออฟครับตอนนี้ก็
ผลยังไม่เป็นทางการ
ผลไม่เป็นทางการแต่ตอนนี้น้องออฟมัน กระโดด ผ่านนำคนอื่นอยู่ตอนนี้ครับผมก็เดี๋ยวรอลุ้น ครับผมรอลุ้นเหรียญทองด้วยกันโอเคครับ
เราก็เป็นทางการแล้วนะคะว่าน้องออฟได้เหรียญทองค่ะ ดีใจขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ
ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับนักกรีฑากระโดดสูงชายนะคะซึ่งทำเหรียญเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะคะเพิ่มเหรียญทองให้กับทัพนักกรีฑาไทยอีกหนึ่งเหรียญนะคะกอบสิทธิ์สิทธิชัยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะกับเหรียญทองเหรียญนี้
รู้สึกดีใจมากเลยครับมากๆเลยครับไม่คิดว่าจะได้เลย
กดดันไหมคะ
กดดันเมื่อคืนนอนไม่หลับอะครับ
นักกีฬามาเลเซียเป็นคู่แข่งของเราใช่ไหมคะวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เหมือนเขา ไม่มี feel อะครับในการโดด
และเราก็โชคดีด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เรากระโดดผ่าน
ใช่ครับ
คนแรกทำให้มาเลเซียกดดันด้วย
ครั้งแรกเลยครับ
คาดหวังไหมคะเหรียญทองในครั้งนี้
คาดอยู่ลึกๆครับ
แอบหวังอยู่ลึกๆใช่ไหมคะ
ใช่ลึกๆเลยครับ
สถิติในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดของตัวเองใช่ไหมคะเป็น PB ของเรานะคะ
ใช่ครับ 2 เมตร 21 ครับครับ
ขอแสดงความดีใจกับทีมกระโดดสูงด้วยนะคะอยากฝากอะไรถึงกองเชียร์ไหมคะ
ครับ ครับ โอ้ พูดไม่ออกเลยครับ เยอะแยะเลย
น้องดอกมีอะไรจะบอกแฟนกีฬาชาวไทยบ้าง
บอกว่าถ้าเหรียญทองก็จะแต่งงานกับผมครับ
<laughs> อยู่จังหวัดไหนนะคะ
อยู่พัทลุงครับ
พัทลุง ฝากอะไรถึงกองเชียร์มั่ง
ขอบคุณทุกคนเลยครับที่อยู่ที่บ้านวันนี้ก็มีจอบเบอร์ที่บ้านครับเลขหน้าวันเลขกันต่างบ้านแน่ๆครับต่างหมู่บ้าน
เจ้าสาวแอบเชียร์อยู่ไหมนี่เจ้าสาวแอบเชียร์อยู่ไหม
แอบเที่ยวอยู่ครับ
อย่าบอกนะว่าสินสอดเท่าไรเดี๋ยวเขารู้ว่าได้เหรียญทองเท่าไรดีใจด้วยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ